ทำไมเห็นผู้หญิงแล้วต้องเกิดอารมณ์ครับ
เกิดอารมณ์อะไรเนี่ยอยากจะวิ่งเข้าไปกอดอยากจะวิ่งเข้าไปตบหรืออยากจะวิ่งเข้าไปทำอะไร อารมณ์อะไร
อารมณ์เพศ
อารมณ์เพศนะ อารมณ์เพศมันเป็นยังไง ต้องบอกอารมณ์เพศเป็นยังไง อยากจะทำแบบนั้นเหรอเนาะ แบบนั้นหรืออยากจะทำไม่ทำแบบนั้น
เคารพธงชาติ เคารพธงชาติครับ
โอเคครับ นั่งลงครับนั่งลงครับ แม้ผมว่าน่าลำบากใจทุกคนนะถ้าเกิดผู้ชายเดินไปถึงผู้หญิงพอเห็นหน้าผู้หญิงปุ๊บมันเคารพธงชาติเลยเนี่ย เวลาไม่ต้องทำอะไรกันพอดี ทำไมมันจะ เขาเรียกว่าไวเปิดปุ๊บติดปั๊บขนาดนั้นเนาะ เอาละครับ น้องๆเขาคงเขาเรียกว่าพูดให้มันไปสักนิดนึงแต่ผู้ชายในวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยต่างกับวัยทองแบบนี้เยอะนะ วัยรุ่นเนี่ยเวลานึกถึงเพื่อนต่างเพศนะโดยเฉพาะผู้ชายที่ยังรักผู้หญิงอยู่เนี่ยนะ พอนึกถึงปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนเพศชายมันออกมาผู้ชายมันอยู่ภายใต้ฮอร์โมนการเจริญพันธุ์ นะเพราะฉะนั้นพอเห็นพวกตรงข้ามอยากจะทำอะไรก็อยากจะเจริญเผ่าพันธุ์ พออยากจะเจริญเผ่าพันธุ์ไอ้ของที่ต้องใช้ในการเจริญเผ่าพันธุ์เป็นไงมันก็ต้องเตรียมพร้อมปฏิบัติการ มันก็ตรงไปตรงมาแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆนั่งมองก็คือมันก็พวกสัตว์ตัวผู้ตัวเมียเวลาเจอกันมันก็วิ่งรี่เข้ามาหากันเลยจริงไหมครับ แต่มนุษย์เราต่างกับพวกนั้นตรงไหนเรามีหิริโอตัปปะเรามีธรรมะเรามีจริยธรรมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นน้องๆคิดถึงเรื่องนั้นก็คิดเฉยๆไม่ต้องไปทำต่อนะ